สวัสดี เอฟ ซี ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่อง วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง แบบบ้านๆ สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมแบบถูกวิธี ถูกทาง เก็บพระสวย พระแท้ พระมีประวัติการสร้างชัดเจน เป็นที่ยอมรับของวงการ และเก็บไว้ในอนาคตไม่เป็นภาระแก่ลูกแก่หลานนะครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำที่ควรเก็บสะสม ได้แก่ สมเด็จหลวงปู่แหวน สุจิณโณ ออกที่วัดสัมพันธวงศ์ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ฐานสามชั้น ด้านหลัง ลงอักขระยันต์ ใต้องค์พระสอดตะกรุดหนึ่งดอก เป็นพระดีของหลวงปู่ที่ผสมผงพุทธคุณมากมาย อธิษฐานจิตอย่างเข้มขลัง เป็นพระดีที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่แหวน สุจิณโณ แห่งวัดดอยแม่ปัง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพระดีที่ทุกคนไม่ควรมองข้าม ไม่มีสมเด็จวัดระฆัง องค์แพงๆ มาห้อย ห้อยหลวงปู่แหวน รับรองได้ว่าพุทธคุณไม่แตกต่าง เพราะหลวงปู่เป็นพระอรหันต์อย่างแท้จริง พระผู้มีแต่ให้ สมเด็จรุ่นนี้ ออกด้วยกันหลายพิมพ์ มีทั้งพิมพ์ไม่มีตะกรุด และมีตะกรุด แต่ปัจจุบันพิมพ์ที่มีตะกรุดเป็นพิมพ์นิยม และค่อนข้างหายากพอสมควร ถ้าใครคิดจะเก็บสะสมก็ควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ และต้องศึกษาด้วยความศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงจะเกิดแก่ผู้ศรัทธา เก็บสะสมไว้ได้ อนาคตรับรองได้ว่าท่านไม่ได้ทิ้งภาระให้ลูกหลานอย่างแน่นอน ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ